ก่อร่างสร้างรัก
ก่อร่างสร้างรัง <laughs>
พกกระเป๋ากำเงินจองอยู่ได้เลยค่ะ
นี่มันก็จะดูแบบ mood tone ในบ้านก็จะประมาณแบบอย่างเงี้ยคือขาวเทาน้ำตาลเราพยายามคุมให้มันดูเป็น cozy cozy หน่อย
ตอนที่ก่อสร้างจูไม่เห็นคือแบบมันรกมากๆแต่ขึ้นภาพประกอบให้ดูโบ๊ะอยู่ลาดพร้าว93ค่ะอยู่ที่ราคา วันนี้นะคะคุณดุจจะพามาดูบ้านที่แฟนดิฉันสร้างนะคะ <laughs> ก็คือหลังนี้เองทุกคนสวยไหมแล้วก็มาพบกับรายการใหม่ของเราก็คือรายการก่อร่างสร้างรัก
ก่อร่างสร้างรัง <laughs>
<laughs> โอเครายการนี้ก็คือจะเกี่ยวกับพี่อ้ำอ่ะเขาจะทำแบบงานก่อสร้างแล้วก็พวกรีโนเวทบ้านอะไรต่างๆใช่ไหมคะเพราะว่าไหนๆก็จะดองกันแล้วนะคะแล้วก็ต้องช่วยกันทำมาหากินนิดนึงเนาะคือจะแบบถ่ายหลายๆอย่างเลยเนาะไม่ว่าแบบพี่จะแบบไปสร้างโรงงานอุปกรณ์ก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยคือแบบหรือว่ารีโนเวทบ้านทำบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืม อ่าอ่าอ่า อืม yes
คือจริงๆอ่ะพี่อ้ำอ่ะเขาทำบ้านอะไรอย่างเงี้ยมาเยอะแล้วแต่ว่าไม่ค่อยได้ถ่ายหรือว่าจริงๆอ่ะมีถ่ายที่ช่องของบริษัทนะคะคือ NSM Group ไปติดตามดูได้นะจ๊ะ
เออ อืม
ทั้ง IG Page แล้วก็ TikTok เนาะแต่วันนี้อันนี้จะเป็นช่องของดิฉันเพราะฉะนั้นดิฉันจะพูดอะไรก็ได้นะคะ
yes yes
<laughs> โอเควันนี้จุนก็จะพามาดูบ้านที่พี่อ้ำสร้างนะคะซึ่งเป็นหลังนี้น่ารักมาก
renovate นี่ renovate งาน renovate
รีโนเวทเป็นงานรีโนเวททั้งหลังเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูกันจะบอกว่าก่อนที่จะเป็นหลังเนี้ยทุกคนก่อนหน้านี้คือมันไม่ใช่อย่างนี้เลยวันนี้พี่อาร์มเขามาถ่ายของเขาแล้วแบบมาเช็คงานอะไรอย่างเงี้ยจุนแบบเฮ้ยมันสวยมากมันแบบมันใช่สไตล์จุนชอบจุนก็เลยแบบอ่ะคิดกำเนิดรายการใหม่ขึ้นมาเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในกันค่ะแล้วให้พี่อาร์มอธิบายอะไร
โอเค
เล็กน้อยนะจ๊ะอ่ะไป
ไป
อธิบายคอนเซปต์หน่อยนะคะ
คอนเซ็ปต์ของบ้านนี้ก็จะเป็นแบบอารมณ์แบบhomey homey หน่อยนะครับ เป็นแนว Muji หรือแบบเหมือนแนวบ้านอะแบบขาวๆไม้ๆที่มีความอบอุ่น เพราะว่าเจ้าของนี่คือเขา renovate คือหลังเนี้ยเขาซื้อมาเป็นบ้านเก่า แล้วก็จะ renovate เพื่อขาย mood and tone ของตัวบ้านก็จะแบบมีความขาวๆไม้ๆความ cozy หน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ต้องมีความ niche ขนาดนั้นอะ
ทุกคนตอนแรกคือแบบหน้าบ้านคือไม่ใช่อย่างนี้เลยแต่มันเป็นแต่โครงบ้านคือเป็นอย่างนี้อยู่แล้วใช่ป่ะเป็น 2ชั้นใช่ไหมคะ
อืมอืม ใช่คือเราก็เริ่มจากหน้าบ้านเลยแล้วกัน คือตอนแรกเนี่ยคือผนังหรือประตูรั้วหน้าบ้านก็ไม่ใช่อย่างนี้เราก็เปลี่ยนดีไซน์ใหม่เป็นไอตัวประตูรั้วเป็น
อืม
flat bar เหล็กแบนๆบางๆที่ทำเป็นอย่างนี้
น่ารักอ่ะ
เพราะว่าให้มันดูโปร่ง แล้วก็ส่วนไอตัวนี้ก็เป็นบล็อกช่องลม
พาไปดูใกล้ๆเออน่ารักอ่ะ
ให้มันดูมีความแบบ Muji Muji หน่อย แล้วก็ตัวผนังก็คือเป็นพ่นสี texture ลายไข่ปลาสีขาว
โอเคเข้ามาในบ้านอุ้ยน่ารักมากดูดิ
ประมาณพื้นนี่ก็ทำใหม่พื้นนี่ก็เป็นทำเป็นสแตมป์คอนกรีตใน New London นะไอตัว landscape นี่ก็โรยกรวดแล้วก็วางแผ่นทางเดิน แผ่นปูนทางเดิน แล้วก็เอาต้นไม้จริงมาลง
จริงจัง
ฮะ
จริงจังมากโอเค
ฮะ
ต่อ
เออ
ตอนแรกในบ้านคือไม่ใช่แบบนี้เลย คือแบบตอนที่ก่อสร้างจูนมาเห็นคือแบบมันรกมากๆแต่ขึ้นภาพประกอบให้ดูโบ๊ะมันรกมากๆแล้วแบบตรงเนี้ยเขาดีไซน์เป็นต้นไม้ตรงกลางอย่างเงี้ยทำให้มันดูแบบ lively ใช่ไหมแบบดูมีชีวิตชีวา
เออ
ดูสดชื่นสดใสขึ้นแล้วแบบมันน่ารักมากอะแก
ใช่
จอดรถได้กี่คันอันเนี้ยสองคันเนาะ
สอง
สองคันแนวยาว
จอดรถได้สองคัน
นี่ทุกคนข้างในบ้านคือน่ารักมาก คือแบบเขามีความแบบมูจิ คือแบบเป็นสไตล์ที่จูนชอบมากๆนะคะ แล้วคือความ Amazing อะวันนี้ที่เรามาดูบ้านครั้งแรกที่เสร็จอะค่ะทุกคน คือมันสวยมาก เพราะว่าตอนนั้นที่จูนพาพี่อ้ำมาถ่ายมาก่อตอนที่เขาแบบรีโนเวทก่อสร้างอะคือตอนนั้นคือแบบของอะไรเต็มไปหมด คือมันไม่ใช่แบบเนี้ย เรารู้สึกว่าอันเนี้ยคือแบบเป็นแบบเห็นแล้วเราแบบรู้สึกแบบ happy อะเพราะมันสวยจริงๆ ชอบมากทุกคน เข้ามาข้างในแล้วคือแบบ
อืม
สวยใช่แล้วฉันเห็นแล้วแบบ Amazing แบบเธอทำได้ขนาดนี้เลยเหรอคือแบบสวยมากจริงๆทุกคนคือมันแบบมันเป็นสไตล์ที่จูนชอบด้วยแหละ
อืม
เอาจริงๆเขาก็ทำแนวของเขาสไตล์เขาแบบหลายอัน แต่จูนชอบอันนี้ที่สุดเพราะว่ามันเป็นแบบ mood ที่เราชอบน่ารักมากเลยทุกคน
อืมอย่างเงี้ยคือขาวเทาน้ำตาลเราพยายามคุมให้มันดูเป็น cozy cozy หน่อยแล้วก็ส่วนประตูหน้าต่างหลังบ้านก็เปลี่ยนตอนแรกมันเป็นประตูเหลี่ยมตอนนี้ก็ทำเป็นประตูโค้งให้มันดูแบบอ่อนโยนมากขึ้น
อืม อ๋อ อืมละมุนละมุน
เออให้มันดูไม่แข็งเอออันนี้ก็เป็นแบบโซนหลังบ้านมัน
ตอนแรกเป็นสี
backyard ก็จะเป็นแบบโซน พักผ่อน
พาดูห้องน้ำก่อนก็ได้
เออ
อ๋อนี่เป็นครัวเหรอคะ
เออนี่ครัว
มีครัวครัวน่ารักมาก
นี่ sink อันนี้ครัวเป็นเดี๋ยวเขาจะวางเตาไฟฟ้า
อืมโอ้ห้องน้ำน่ารัก
ห้องน้ำเล็กๆแล้วก็
ห้องน้ำเล็กๆตะมุตะมิ
sink ก็จะใช้เป็น sink แบบ sink เล็กมันเป็นมีแบบ sink เล็กไงมันไม่ได้เปลือง space
อุ้ยน่ารักอะซิงเล็กน่ารักมากทุกคน อ่ะไปเดี๋ยวไปดูหลังบ้านความครัวความอะไร
หลังบ้านก็เป็นเหมือนเป็นพยายามไม่ใส่ลงไปเยอะคือแบบทำพื้นใหม่แล้วก็มีการ
โห แล้วเป็นช่องนี้
ฉาบผนังตรงนี้เป็น texture ลายเส้น
เออสวยสวย
texture ลายเส้นแล้วก็ติดไฟให้มัน
เปิดไฟได้ปะ
reflect กับผนัง
อุ้ยนี่ความเก๋คือเขามีอย่างนี้ปะคือตอนแรกมันมาอย่างนี้ปะเธอ
หืม
ไอ้ตรงช่องตรงเนี้ยมี
ไม่อันนี้เจาะอะ
อ๋อเจาะเองเหรอ
ทำสกายไลท์เออ
เจาะให้แสงมันลงอย่างเงี้ยสวยเลยอะดูดีน่ารักมากทุกคน อ่ะชั้น2นะคะอันนี้กี่ห้องนอน
ที่ข้างบนมี2ห้องนอน1ห้อง1ห้องรับแขกแล้วก็1ห้องทำงานแล้วก็1ห้องน้ำแต่ตอนแรกข้างบนมันก็จะเป็นโครงประมาณนี้แหละแต่ว่าแบบซื้อไอ้พื้นผนังฝ้ามันก็จะเละๆหน่อยแล้วก็จะเป็นแบบสีแล้วก็ทำสีใหม่แล้วก็ปูพื้นใหม่ก็ไอ้ราวกันตกแล้วก็ทำใหม่ให้แล้วห้องน้ำ
พวกเฟอร์นิเจอร์นี้เขาก็ของใหม่หมดเลยเนาะที่ซื้อมาวางไว้อะของใหม่หมดเลยนะทุกคนแล้วคือน่ารักมากอะดูดิ
ใช่ใช่ อืม อันนี้มันเป็นราวกันตกราว
อ่ะเดี๋ยว พาไปชมห้องน้ำก่อนก็ได้
กันตกมันก็เป็นเขาใช้แบบเหล็กแบน flat bar เขาเรียกให้มันโปร่ง
อันนี้ใช้เหล็กม้วนเสงปะ
ก็ต้องใช้ม้วนเซ้งแหละ
เอ้ยเหล็กม้วนเสงละค่ะนี
จริงๆเหล็กที่ไหนมันก็เหมือนกันแหละเอาจริง
่ <laughs> อ่ะอันนี้ห้องน้ำน่ารักมากอะทุกคนห้องน้ำแบบ ใช่เลยอะ
เออ
เหมือนแบบตามโรงแรมเก๋ๆนะคะ อ่ะไป เป็นอะไรนะอันนี้
อันนี้มันเป็นหลังบ้านที่วางคอยร้อนแล้วก็นั่นแหละ
คอยร้อนคืออะไรโอ้ยนี่เขามี
เฮ้ยที่วาง CDU เขาเลย
ที่กั้นอย่างนี้ด้วยเลิศว่ะ
ร้อนตกเออ
วางคอมแอร์ก็ยังเก๋อุ้ยนั่นอะไรเดี๋ยวเราพาไปดูห้องนอนกันค่ะ
นี่ก็ห้องนอนใหญ่ master ห้องนอน master
นี่ห้องนอนใหญ่ master นะคะ โอ้น่ารัก
ก็จะประมาณนี้ อันนี้จะเป็นห้องทำงาน
มีห้องทำงานด้วยอ่ะ อุ้ยถ้าเป็นห้องเราก็จะเป็นห้องถ่ายงานนะคะสาว influ เห็นต้นไม้ความเขียวเอยใดปิดไม่ให้ใครเห็นบ้านอื่นนะคะ เลิศ อ่ะอีกห้องหนึ่ง
อันนี้จะห้องนอน2
โอ้ห้องนอนอีกห้องนึงโอ้ยน่ารักความหน้าต่างมีความกลมๆแบบนี้นะ
เฟสหน้าบ้านเฟสหน้าบ้าน
detail เอยใดนะคะ น่ารัก
ว่าเป็นกิมมิคของตัวบ้านนี้แหละใช้หน้าต่างกลม
เออน่ารักอ่ะ
เป็นงาน
บ้านนี้ชื่อบ้านอะไรนะ Custard House
คาสตาร์ดเฮาส์
โอเคค่ะ อ่ะวันนี้จุนก็พามาชม Custard House บ้านที่พี่อ้ำ renovate นะคะก็ขอปิดการขายเลยเพราะว่าเจ้าของบ้านที่เขาทำอ่ะเขาอยากจะขายนะคะหลังเนี้ยจะบอกว่าทุกคนจึ้งมากก็คือ location อยู่ไหนคะอยู่ลาดพร้าว 93 ค่ะก็คือหน้าปากซอยมีรถไฟฟ้านะทุกคนบ้านหลังนี้นะคะอยู่บนเนื้อที่ 27 วานะคะพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 191 ตารางเมตรนะคะมี 2 ชั้นเนาะจอดรถได้ 2 คันนะคะที่นี่เขามี 3 ห้องนอนนะทุกคนมีแอร์ 5 ตัวของไฟ 3 เฟสนะคะเอาไว้สำหรับคนที่แบบมีรถ EV รถชาร์จไฟฟ้าแล้วจะบอกว่าไปเซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะทุกคนแค่ 15 นาทีก็คือใกล้มากๆค่ะใกล้ทางด่วนใกล้รถไฟฟ้าใกล้แบบคือจุดกึ่งกลางใจกลางเมืองจริงๆนะคะแล้วเจ้าของบ้านเขาขายราคาแบบดีมากๆค่ะขายอยู่ที่ราคา 6.49 ล้านนะคะ เป็นราคาที่ดีงามมากทุกคน เพราะว่า location แล้วก็บ้าน renovate หมดแล้วนะทุกคน แล้วหมู่บ้านในเนี้ยก็คือเงียบมากนะคะ พกกระเป๋ากำเงินจองอยู่ได้เลยค่ะ ก็ใครสนใจนะคะ ติดต่อได้ที่ LINE ของจูนด้านล่างได้เลยนะคะ และเดี๋ยวจูนจะคุยกับเจ้าของเขาให้อีกทีหนึ่งนะจ๊ะ จูนเห็นบ้านหลังเนี้ยตั้งแต่ renovate ตั้งแต่ทำทุกอย่างคือแบบกว่าจะมาเป็นบ้านหลังนี้ได้ คือมันก็ใช้เวลาแล้วมันมี detail หลาย ๆ อย่างมาก ๆ นะคะ ที่แบบมันละเอียดจริง ๆ ทุกคน ก็ฝากบริษัทของคุณอาร์มด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะสร้างบ้านหรือ renovate บ้าน ติดต่อบริษัทงวนเซ็งมาได้เลยค่ะวันนี้จูนไปแล้วทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะจ๊ะ รายการก่อร่างสร้างรักรายการใหม่ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
พี่จูนอยากได้บ้านแบบนี้หนึ่งหลัง <laughs> ขอสร้างแบบนี้หนึ่งหลังได้ไหมสร้างให้หน่อย
ก็เดี๋ยวเราก็สร้างเราแล้วไง <laughs> ก็เดี๋ยวของเรา